ภารโรงเห็นผู้หญิงยากจนคนหนึ่งกำลังเดินออกจากโรงอาหาร พร้อมถุงใส่อาหารเหลือ นี่คุณเพิ่งขโมยอาหารจากครัวใช่ไหม ของพวกนี้กำลังจะถูกทิ้งแล้วนะคะ คุณต้องจ่ายค่าปรับ 500 บาทโทษฐานขโมย อะไรนะ 500 บาทเหรอ แต่ฉันก็มาที่นี่ทุกวัน เพื่อเอาของเหลือไปกิน ไม่เคยมีใครว่าอะไรเลย ขอบใจที่บอก วันนี้ฉันจับได้ทัน ทีนี้คุณต้องจ่าย 3,000 บาทสำหรับทั้งหมดที่เคยเอาไปด้วย ได้โปรดค่ะ นี่คืออาหารที่จะเลี้ยงลูก3คนที่บ้าน ฉันไม่สนจ่ายมา ไม่งั้นฉันจะแจ้งความคุณไม่อยากมีเรื่องแน่ หญิงสาวหยิบเงินจำนวนเล็กน้อยที่มีอยู่ติดตัวออกมา วางอาหารลง แล้วออกไป เมื่อเธอเดินจากไปอย่างหมดแรง ภารโรงก็หยิบอาหารเหล่านั้นขึ้นมากินเอง ทันใดนั้นเจ้าของบริษัทที่แอบดูอยู่ตลอดก็เดินเข้ามา คุณกล้าเก็บเงินหญิงคนนั้นเรื่องอาหารเหลือได้ยังไง ท่านคะ ฉันจับคนเลวที่ขโมยอาหารนะคะ ผู้หญิงคนนั้นเสียสามีต้องเลี้ยงลูกตามลำพังเหมือนกับคุณถ้าไม่ใช่เพราะญาติคุณมาขอร้อง ฉันก็คงไม่ให้คุณทำงานที่นี่ตั้งแต่แรก ขอโทษค่ะท่าน ฉันสัญญาจะเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนงั้นหรอ ถ้าฉันไม่เห็นกับตาคุณก็คงทำเรื่องแบบนี้ต่อไป คุณไม่มีความเป็นคน ฉันไม่อยากเห็นคุณในบริษัทนี้อีกแล้ว ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องเล่าทุกเรื่องด้วยนะคะ